ครับ สวัสดียามเช้า นะธรรมะ รับอรุณนะฮะธรรมะยามเช้า ตื่นกันเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> จะ2 โมงแล้ว อ่ะเอาสักนิดหนึ่งนะครับแลกเปลี่ยนกัน นะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ นะเพื่อ หาทางออกให้กับเจ้าของ <laughs> ทำไมจิตใจมันว้าวุ่นเหลือเกินนะฮะ มันวอกแวกไม่อยู่กระร่องกระลอยคิดโน่นคิดนี่ฟุ้งซ่านนะฮะ นะก็ต้อง นะตั้งสตินะ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ นะผมจะพูดบ่อยไม่ใช่หลักคำสอนของตาโตนะฮะ หลายท่านก็ อาจจะไม่เป็นคำสอนของฉันอะไรประมาณนี้นะฮะ นะก็ผมว่าก็รู้สึกมันยังไงไงไม่รู้เนาะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นะที่ท่านได้ชี้ทางให้มนุษย์นะได้หลุดพ้นออกจากกองทุกข์ เพื่อ ทำยังไงให้มันสบายใจ นะไม่มีความทุกข์ นะ วันนี้ นะก็ นำพาท่านนะเพื่อนๆนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมเพื่อนๆ นะวันนี้เราจะไป ตั้งคำถาม นะลองตั้งคำถามเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าถึงออกบวชนะครับ ท่านออกบวชทำไม น่าสงสัยไหมฮะ วันนี้เราก็จะมาคุยกัน นะพระพุทธเจ้านี่เป็นคนจริงๆนะครับ นะบอกก่อนไม่ใช่เทพเจ้า นะ ไม่ใช่ ใครสร้างนะ เป็นมนุษย์จริงๆเมื่อ 2,500 กว่าปีแล้ว นะ ท่านเป็น พระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะนะครับแล้วก็พระนางสิริมหามายา แคว้นสักกะ นะ ก็เป็น เจ้าเมือง นะครับ ผม โคตมะ โคตนะครับเป็นราชสกุลวงศ์ที่ปกครองกรุงกบิลพัส นะมานานนะก่อน นะ ที่พระองค์จะออกบวชนะผมคงไม่ได้ใช้ศัพท์ ราชาศัพท์อะไรมากมายนะครับนะผมก็เอาแบบง่ายๆเนาะ นะถ้าเรา พูดบาลีเยอะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยถนัด บางทีก็ต้องมานั่งแปลอีกนะฮะ เอาที่เขาแปลแล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ เมื่อ ก่อนออกผนวด ก็ทรงดำรงพระ อิสริยศนะฮะ อิสริยยศเป็นรัชทายาทเมื่อเสด็จออกผนวดแล้วก็บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ นะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ทรงได้รับการถวายพระนามต่างๆเช่นพระ สักยมุนีพระพุทธโคดม นะพระโคดมพระโคตมะพุทธเจ้าเยอะนะ แต่ว่า พระองค์ เรียกตัวเองว่าตถาคตแปลว่าผู้ ไปแล้วอย่างนั้น คือทรงปฏิญญานะครับว่าทรงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สำเร็จแล้วซึ่ง นะอรหันตผลนะ เข้าใจนะฮะ <laughs> นิพพานก็หมายถึงความดับสนิทแห่งกิเลสและก็กองทุกข์ นะเข้าสู่แดนนิพพานที่ผมพูดบางคนคำว่านิพพานยังไม่รู้เรื่องเลย นะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันฮะคนรู้ก็รู้รู้แล้วก็ไม่เป็นไรฮะคนที่ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แลกเปลี่ยนกัน ก็คือ เป็นสภาพโลกุตระอันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในศาสนาพุทธ นะชัดเจนนะฮะ ไม่สะสม นะ ไม่สะสม ทรัพย์สมบัตินอกกาย <laughs> ต้องขี่รถเบนซ์ด้วยว่ะ ต้องขี่อะไรนะฮะ อะไรนะ BMW ใช่ไหม <laughs> คันละ7 ล้าน <laughs> ไม่สะสม นะฮะสะสมก็คือในเรื่องของการ สร้างศาสนวัตถุ นะสร้างแล้วก็อยากให้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ นะพูดง่ายๆว่าถ้าสร้างแล้ว นะก็ให้ เป็นที่ปฏิบัติธรรม นะเป็นที่ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ทำ เผยแผ่ นะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติศาสนกิจนะฮะ เช่นสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น เพื่อให้หรือว่าเรียนธรรมะ ให้จิตใจมันคลอเคลียกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้มากที่สุด ไม่ให้มันวอกแวกนะฮะ มักน้อย นะฮะ มักน้อยมักน้อยไม่มักใหญ่ <laughs> นี่คือ พระพุทธองค์นะ ยึดหลักทางนี้ นะไม่สะสมไม่อะไรแล้ว นะเป้าหมายก็คือ บรรลุนิพพานอย่างเดียว นะ ใน วันประสูติผมไม่พูดถึงแล้วกันเนาะแต่ว่าที่เราจั่วหัวข้อไว้ว่าทำไมพุทธเจ้าถึงออกบวช ตัวนี้ตัวสำคัญ ก็หลายข้อเลยฮะ <laughs> นะพยายามเอาแต่เนื้อเอาแต่ตอนเนาะนะผมเห็นแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระพุทธเจ้าเราทรงเจริญวัยด้วยความสุขยิ่ง เพราะทรงถือกำเนิดในราชตระกูล ภายใต้เศวตฉัตรและก็ได้ทรงศึกษาในสำนักอาจารย์ นะวิสาวามิตรนะฮะ วิสวามิตร นะซึ่งเป็นสำนักที่มีชื่อเสียงที่สุดนะฮะ พุทธเจ้าก็ได้ทรงศึกษาอย่างรวดเร็วแล้วก็จบหลักสูตรสิ้นทุกประการ18วิชา ศิลปศาสตร์18สาขาวิชา อย่างไรก็ตามนะฮะ พระเจ้าสุโธทนะ พระบิดาทรงวิตกกังวลนะฮะต่อคำทำนาย ของพราหมณ์ หนุ่มที่ว่าเจ้าชายจะทรงออกผนวดแน่นอน นะจึงทรงจัดการเตรียมความพร้อมสำหรับการราชาภิเษกให้เจ้าชายนะหรือพระพุทธเจ้าขึ้นครองราชย์ พร้อมสร้างปราสาทสามฤดูนะประทับนะฮะ เมื่อพระชนมายุได้16พรรษาก็ได้เข้าสู่ พิธีอภิเษกสมรสกับพระนาง นะยโสธรา พิมพา ผู้ เป็นธิดาของพระเจ้า สุปพุทธะ กษัตริย์ผู้ครองราชสมบัติกรุงเทวทหะนะจนพระชนมายุได้29พรรษา นะจึงมีพระราชโอรสนะพระองค์หนึ่งพระนามว่า พระราหุล นะซึ่งแปลว่าบ่วง นะที่เราได้ยินกันนะครับ เหตุการณ์การออกผนวดนี่นะฮะจากหลักฐาน นะ ได้พูดถึงว่า พระองค์เจริญวัยมีพระชนมายุได้29พรรษาแล้วก็ทรงเสพ สุขอยู่บนปราสาทสามฤดู มีความสุขทางโลกบริบูรณ์ นะ จนวันหนึ่งได้เสด็จประพาสอุทยาน ครั้งนั้นเทวดาได้เนรมิตเทวทูตทั้งสี่ฮะ เป็นคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็เป็นนักบวช นะเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตร นะหรือพระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่ก็ทรงบังเกิดความสังเวชในพระทัย นะนี่คือสาเหตุนะสังเวช นะในพระทัยใคร่เสด็จออกผนวดเป็นสมณะ นะ วันที่เจ้าชาย ลาหุลประสูติก็เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าเสด็จออกบวชนะ ลูกเกิดเนาะ <laughs> ท่านก็ออกบวชเลยด้วยทรง เบื่อในเพศฆราวาส ที่ผมหยิบเอาประเด็นนี้มาพุทธเจ้าบวชทำไมต้องบวช ท่านก็จะรู้เหตุผลของท่านแล้วนะฮะว่า เหมือนเรานะฮะตอนนี้เบื่อเหลือเกินอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> เบื่อกับการ ดำเนินชีวิต นะซึ่งต้องต่อสู้ดิ้นรนต้องพบเจอสิ่งต่างๆอุปสรรคปัญหา 108,000 ประการนะฮะโอ้ยเยอะแยะมากมายเหลือเกิน นะเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านะฮะพระเจ้าก็เบื่อเหมือนกัน <laughs> ซึ่งมันเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาความอยากนะฮะจึงทรงเห็นว่าเพศบรรพชิตเท่านั้นที่ประเสริฐ และก็เป็นสามารถจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ เข้าใจยัง เข้าใจนะ ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งการอ้อนวอนร้องขอ ขอโน่นขอนี่แล้วขอได้พุทธเจ้าคงเหนื่อยแน่ดู <laughs> น่าดู พุทธเจ้า ไม่ได้ให้นะครับผมบอกก่อน แต่ว่าให้หลักคำสอนเราเพื่อที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตให้มันมีความสุข ด้วยวิธีการต่างๆนะที่พระพุทธองค์ได้นำเสนอ อย่างเช่นอริยสัจสี่ ถือว่าเป็นหลักคำสอน เป็นแก่นแท้เนาะแก่นแท้ของศาสนาพุทธเรา ก็ จึงทรงเห็นว่าเพศบรรพชิตเท่านั้นที่ประเสริฐและก็เป็น และก็จะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ก็ตัดสินใจออกบวช ให้นายฉันทะ เตรียมม้าพระที่นั่ง แล้วก็เสด็จไปเยี่ยมพระโอรสแล้วก็พระชายา เมื่อพระองค์เห็น พระนางพิมพาเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ครับต่อนะฮะ <coughs> ก็ พระนางพิมพานะฮะ จะตื่นบรรทมเป็นอุปสรรคขัดขวาง นะ เมื่อพระองค์เห็นพระนางพิมพาบรรทมหลับสนิท พระกรกอด พระกรกอดโอรสอยู่ทรงพระดำริจะอุ้มพระโอรสขึ้นชมเชยเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็เกรงว่าพระนางพิมพาจะตื่นบรรทม นะเป็นอุปสรรคขัดขวางการเสด็จออกบรรพชาจึงตัด พระทัย นะ ระงับความเสน่หา ในพระโอรสเสด็จออกจากห้อง เสด็จลงจากปราสาทนะพบนายชนะซึ่งเตรียมม้ากันทกะ เป็นม้าพระที่นั่งไว้แล้วเมื่อเสด็จ ออกจากพระนครในเวลาเที่ยงคืน เข้าเขต แดนแคว้นโกศลและก็แคว้นวัชชี จนถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ในคืนนั้นนะ <laughs> เมื่ออาทิตย์ขึ้นแล้วจึงทรงครองบาตร แล้วก็จีวร นะที่คติการพรหมนำมาถวาย อ๋อ ขณะนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8จากนั้นทรง ส่งนายชนะให้นำเครื่อง ทรงกษัตริย์ นะกลับนครแล้วเสด็จ ลำพังโดยพระองค์เดียว นะมุ่งพระพักไปยังแคว้นมคธ นะที่พูดให้ฟังอ่านให้ฟังเลยนะ <laughs> ท่านเบื่อเนาะ พอเข้าใจกันแล้วนะว่าทำไมท่านถึงออกบวช นะ เป็นคนจริงๆท่านก็บำเพ็ญเพียรฮะไปศึกษา หลายสำนักนะครับ นะผมไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะ ก็ ไปจบหลักสูตรเนาะ อย่างยกตัวอย่าง ก็ได้ศึกษากับสำนักอาราดาบท กลามโคตนะฮะ เมื่อหมดความรู้ของอาจารย์จึงอำลาไปเป็นศิษย์นะสำนักอุทกดาบส รามบุตรซึ่งมีความรู้สูงกว่าอาราบทหนึ่งขึ้นหนึ่งชั้นเนาะ คือเป็นผู้บรรลุฌาน นะขั้น ชั้นที่8นะ ก็พระเจ้าก็ใช้เวลาศึกษาไม่นานนะก็ สิ้นภูมิรู้ของอาจารย์ ก็อำลาไป หาวิมุตติ ทำตามแนวของพระองค์ นะแล้วก็ทรงประจักษ์ว่านี่ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ โอ้โห นะ แสดงว่าไม่ใช่แล้ว พระองค์จึงได้ละทิ้งสำนักอาจารย์เหล่านั้นเสีย นะพระองค์ก็มุ่งหน้าไป สู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานะฮะ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมังคตพร้อมฤาษี5 รูป นะชื่อว่าโกณฑัญญะ วิปปะ ภัททิยะมหานามะและอัจฉชิ หรือว่าปัญจวัคคีย์ที่เราได้ ติดตามนะฮะในเรื่องของ ประวัติของพุทธเจ้าเนาะ <coughs> มาปฏิบัติตนเป็นศิษย์ ด้วย นะคาดหวังว่าเมื่อพระโพธิสัตว์หลุดพ้นแล้วจะได้สอนพวกตนให้บรรลุด้วย พระองค์ก็ได้เริ่มการบำเพ็ญเพียร ชั้นอุกฤษนะขั้นอุกฤษนะที่เรียกว่าทุกกริยา นะก็คืออดข้าวอดน้ำไม่ได้อดข้าวประท้วงนะ <laughs> อดข้าวอดน้ำประท้วงจนตายมันไม่ได้นะ ซึ่งนักบวชสมัยนั้นนิยมปฏิบัติกัน นะวาระแรกก็ทรงกัดฟันกันนะ กัดฟันกันนะ กัดฟันกัดอะไรนะ ทรงกัดฟันอ๋อกัดกันนี้เนาะกัดไว้ นำลิ้นแตะเพดาน ปากไว้แน่นอนลองทำอย่างนี้ฮะ ทำได้นะ กัดลิ้นกัดฟันตัวเอง แล้วก็เอาลิ้นกระดกขึ้นเพดานปาก ทำได้ไหม <laughs> ไว้นั่น อ๋อกัดแล้วก็เอาลิ้น นะฮะแตะเพดานเนาะ ปากไว้แน่นจนพระเสโทเหงื่อ ไหลออกทาง นะรักแร้โอ้ เวลาที่สองก็ทรง กั้นลมหายใจเข้าออกจนเกิดเสียงดัง อู้ทางช่องหูทั้งสอง ทำให้ทรงปวดหัวเสียดท้อง แล้วก็ทรงร้อนพระวรกายฮะ นั่งตากแดดจนผิวเกรียมไหม้ พอถึงฤดูหนาวก็ลงไปแช่น้ำจนตัวแข็ง <laughs> ได้ทรงทดลองปฏิบัติตามความเชื่อดั้งเดิมทุกวิถีทางแต่ก็ยังไม่สามารถบรรลุแนวทาง นะค้นพบสัจธรรมได้ นะพระองค์ก็ทรงเริ่มบำเพ็ญ ทุกกิริยาในวะสุดท้ายคือเริ่มลดอาหารทีละน้อยทีละน้อยนะฮะ จนถึงขั้นอดอาหารจนร่างกายซูบซีดผอมแห้งเหลือแต่หนังและก็เอ็นหุ้มกระดูก นะทรงมาบำเพ็ญเพียรถึงขั้นอุกฤษขนาดนี้ นะเป็นเวลาถึง6 ปีนะ ก็ยังไม่สามารถบรรลุธรรม นะภายหลังทรงได้ แนวพระดำริว่าการบำเพ็ญทุกกิริยานั้นเป็นการทรมานตนให้ลำบาก เปล่า นะเป็นข้อปฏิบัติที่ตึงเกินไป นะแล้วก็ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ แต่มัชฌิมาปฏิปทาคือไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป น่าจะเป็นหนทางการตรัสรู้ได้ นะจึงเริ่มเสวยพระกายาหาร ดังเดิมนะฮะเพื่อให้ร่างกาย คลายเวทนาเวทนาคือคลายความรู้สึกหิวนะ มีสมาธิก็จะบำเพ็ญเพียรต่อไป นะปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะก็เข้าใจว่าโอ้ นะ พระพุทธเจ้า ได้ละความเพียรแล้วหันมาบริโภคพระกยาหาร นะดังเดิม นะไหนเลยจะสามารถพบธรรมวิเศษได้จึงพากันเดินทางจาก พระองค์ไปอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ป่านะ อิสิปตนะมฤคทายวันนะ ใกล้เมืองพาราณสีแคว้นกาสี เห็นไหมครับ นะทำไมถึงออกบวชเนาะ คงเข้าใจแล้วเบื่อ <laughs> เบื่อตะโต เบื่อบ้างไหมฮะ พอมันเริ่มเบื่อมันเริ่มมีประสบการณ์ฮะเราก็เริ่มหาทาง หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านลองเข้าไปศึกษาดู ก็มี ขณะที่พระพุทธเจ้าบรรทมหลับในยามค่ำคืนนะฮะ วันขึ้น14ค่ำเดือน6นะใกล้จะรุ่งแล้วฮะ ก็ทรง ฝันนะ5อย่างนอนหงายบนพื้นปฐพีที่ มีเขาหิมพานต์เป็นหมอนโอ้ <laughs> พระพหาซ้ายจมลงในมหาสมุทร นะทิศบุรพา พระพาหาขวาอย่างลงไปในมหาสมุทรด้านทิศ ปัจฉิม แล้วก็พระบาทเท้าทั้งสองอย่างลงไปในมหาสมุทรด้านทิศทักษิณ มีหญ้าแพรกเส้นหนึ่งงอกขึ้น นะจากพระนาภีที่สะดือของพระองค์นะฮะ สูงขึ้นไปถึงท้องฟ้าว้าว <laughs> อันนี้ฝันนะฮะท่านฝัน หมู่หนอน เป็นอันมากมีสีขาวบ้างสีดำบ้างไต่ขึ้นมาจาก ปลายพระบาททั้งคู่ นะปิดแข้งเนาะตลอดจน เข่าถึงเข่าเลยนะฮะ ฝูงนกสี่จำพวก มีสีต่างๆสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีดำนะบินมาจากทิศทั้งสี่ ลงมาหมอบแทบพระบาท แล้วก็กลับกลายเป็นสีขาว นะไปหมดสิ้นนะฮะ นี่คือ ท่าน แล้วก็พระองค์ทรงเสด็จไปยังจงกรมบนยอดภูเขาที่เปื้อนเต็มไปด้วย ปัสสาวะอุจจาระโอ้ แต่พระบาทของพระองค์ไม่ได้ เปื้อนด้วยสิ่งเหล่านั้นเลย เมื่อทรงตื่นจากบรรทมแล้วพระองค์เริ่มพยากรณ์ไปตามลำดับว่า พระองค์จะได้ตรัสรู้ นะเป็นพระ สัมมาสัมโพธิญาณเป็นผู้เลิศในโลกทั้งสาม นะได้แก่กามโลก รูปโลกนะฮะอรูปโลก นะพระองค์ก็จะได้ทรงประกาศพระธรรมเทศนาอริยมรรคมีองค์8แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะ หมู่คฤหัสถ์พราหมณ์แล้วก็ชนทั้งหลายที่นุ่งผ้าขาวจะมาสู่สำนักของพระองค์และดำรงอยู่ในไตรสรณคม นะฮะ วรรณะทั้งสี่ พราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตร เมื่อสละเพศฆราวาส นะสมา บรรพชาในพระธรรมวินัย และจะได้บรรลุวิมุตติธรรมอันประเสริฐบริสุทธิ์ นะหมดจดผ่องใสโดยเท่าเทียมกัน นะสมัยก่อนนี้เขาแบ่งชนชั้นวรรณะนะ เขาไม่คบกัน <laughs> ยกเว้นพวกเดียวกันนะ พวกหมอแพทย์เนาะ พราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรนะพวกจันทานอะไรพวกนี้นะ แล้วก็พระองค์จะบริบูรณ์ด้วยลาภสักการะที่ชาวโลกทั่วทุกทิศพากัน นำมาถวายด้วยศรัทธาเลื่อมใส คำถามว่า มาถวายความศรัทธาและก็เลื่อมใสและก็พระองค์ก็ไม่ได้มีพระทัยติดอยู่ในลาภสักการะเหล่านั้น ให้เป็นมลทินแม้แต่น้อย เห็นไหมครับชัดเจนนะฮะ นี่คือ คร่าวๆนะครับในเรื่องของการที่พระพุทธองค์ ออกบวชนะครับ รู้แล้วยังรู้แล้วเนาะ ก็เหมือนเรานี่แหละ พระพุทธองค์ก็เหมือนเรา ท่านก็เป็นคนนะฮะ เป็นมนุษย์เดินดินธรรมดากินข้าวแกงเหมือนเราเนี่ยนะ <laughs> ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน นะ ก็ อย่าไป อะไรฮะเห็นผิดนะฮะมิจฉาทิฏฐิ เห็นจากท่านสอนเรื่อง ภายในใจเราเนี่ย แล้วก็เกี่ยวกับธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าไม่มีใครมาเรียบเรียงรวบรวมนะให้ คนที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็คือความทุกข์นะฮะ มนุษย์ 8,000 กว่าล้านคนนี่แหละมีความทุกข์อยู่เป็นไข้ใจ แต่ไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองมีไข้ใจ พระองค์ก็ตรัสรู้เรื่อง อริย สัจสี่ความจริง สี่เรื่องความจริงสี่ประการนี้แหละ ส่วนรายละเอียดนะฮะก็ติดตาม นะลองเข้าไปศึกษาดูได้ฮะพระนางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาต ขณะที่พระโพธิสัตว์ประทับนั่งขัดสมาธิอยู่นั้น ได้นำข้าวมัทุปายาตที่เธอได้หุงไว้มาถวายพระองค์ พร้อมกับถวาย บังคม นะฮะลากลับไป เมื่อนางสุชาดากลับไปแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จไปที่ริมแม่น้ำเนรัญชลา เพื่อสรงน้ำและก็เสวยข้าวมัทุปายาตทั้งหมด49ก้อน เมื่อเสวยจนหมดแล้วได้นำถาดทองไปลอยที่แม่น้ำเนรัญชลาก่อนนำไปลอย ได้อธิษฐานว่าถ้าเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจริง ในวันนี้ขอให้ถาดทองรอยทวนน้ำ เถิด แต่ถ้ายังไม่ตรัสรู้ก็ขอให้ ถาดทองลอยไปตามกระแสน้ำ เมื่ออธิษฐานจบแล้ว ถาดทองได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ก็ได้จมลงสู่นาคพิภพไปกระทบกับถาดทอง3ใบของอดีตพระพุทธเจ้า3พระองค์ก็คือ พระ พระกะ สันทะพุทธเจ้าพระโก นาคะอ้าวก็อันนี้ กัสสปะพุทธเจ้าผมไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันเนาะ นะ อันนี้ก็คือ ทำไมพุทธองค์นะถึงออกบวชนะครับนะมาแลกเปลี่ยนกัน ก็ หวังว่าเป็นประโยชน์บ้างนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ มาฟัง <laughs> เราแลกเปลี่ยนกันเป็นกระดานแห่งการแลกเปลี่ยนนะฮะ ใครมีอะไร ที่เห็นต่างหรือว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะท่านก็คอมเมนต์มาได้นะครับ <laughs> อยู่ข้างใต้คลิปนี่แหละครับ ถ้าดีก็กดถูกใจให้หน่อย Subscribe <laughs> โอเคครับผม นะโชคดีนะขอให้เจริญในธรรมขอให้ ศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วท่านก็จะ ทำงานอย่างมีความสุข ทำจิตทำใจได้ นะ ไม่โกรธไม่โลภ ไม่โมหะโทสะนะฮะ <laughs> โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ